วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของ Metaverse และเหรียญคริปโตที่เกี่ยวข้อง Metaverse คืออะไร Metaverse คือโลกเสมือนจริงแบบ3มิติที่ให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปใช้ชีวิต ในโลกดิจิทัล ได้แบบเรียลไทม์ผ่านการใช้งานเทคโนโลยีอย่าง Virtual Reality VR Augmented Reality AR Blockchain และอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้งานสามารถสร้างตัวตนใหม่ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งการพบปะผู้คนเล่นเกม สร้างบ้านเปิดร้านค้าทำธุรกิจ หรือแม้แต่ลงทุน และซื้อขายสินค้าได้ในสภาพแวดล้อมที่จำลองขึ้นมาอย่างสมจริง เปรียบเสมือนการสร้างอีกหนึ่งโลกคู่ขนานที่ดำเนินไปพร้อมกับโลกจริงของเรา Metaverse เชื่อมโยงกับเทคโนโลยีคริปโตอย่างไร บล็อกเชน และคริปโตเคอเรนซีถือเป็นรากฐานสำคัญของระบบนิเวศ Metaverse เพราะทำหน้าที่ในการสร้างเศรษฐกิจแบบกระจายศูนย์ หรือ Decentralized Economy ให้กับโลกเสมือนโดยคริปโตเคอเรนซีถูกใช้เป็นสกุลเงินกลาง ภายใน Metaverse เพื่อซื้อสินค้าบริการที่ดิน หรือไอเทมดิจิตัลต่างๆ พร้อมทั้งยังรองรับการใช้งาน Smart Contract เพื่อควบคุมเงื่อนไขการแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ใช้งานแบบอัตโนมัติปลอดภัย และโปร่งใสทำให้ผู้ใช้งานสามารถเป็นเจ้าของทรัพย์สินดิจิทัลได้อย่างแท้จริงผ่าน NFT และโทเค็นต่างๆ เหรียญคริปโตที่เกี่ยวข้องกับ Metaverse มีอะไรบ้าง เหรียญที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานใน Metaverse ส่วนใหญ่ จะทำหน้าที่เป็นทั้ง Utility Token และ Governance Token โดยมีตัวอย่างเหรียญหลักๆ ดังนี้ Mon ใช้ในแพลตฟอร์ม Decentraland สำหรับซื้อขายที่ดิน เสมือนสิ่งปลูกสร้าง และไอเทมภายในโลกเสมือนนี้ SAND เป็นเหรียญของแพลตฟอร์ม The Sandbox ใช้ซื้อที่ดินซื้อของตกแต่ง และสร้างประสบการณ์ภายในเกม XS เป็นเหรียญหลักของเกม Axie Infinity ใช้ในการเล่นเกม Breeding สัตว์ NFT และแลกเปลี่ยนกับเหรียญอื่น X เป็นเหรียญของระบบ Odyssey ซึ่งเกี่ยวข้องกับแบรนด์ NFT ชื่อดังอย่าง Bored Yacht Club ENJ หรือ Enjin Coin ใช้สร้างไอเทมในเกมให้กลายเป็น NFT ที่สามารถซื้อขายได้อย่างอิสระเหรียญเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ บทบาทในการจ่ายเงินเท่านั้นแต่ยังมีหน้าที่ในการโหวตทิศทางการพัฒนาแพลตฟอร์ม หรือเป็นรางวัลตอบแทนผู้ใช้งานทำให้เศรษฐกิจในโลก Metaverse เติบโตได้อย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน Metaverse ช่วยสร้างรายได้จากการใช้งานจริงได้อย่างไร ในปัจจุบันผู้ใช้งานสามารถสร้างรายได้จริงจากการเล่นเกมในโลก Metaverse ได้ผ่านโมเดล Play to Earn เช่นในเกม Axie Infinity ที่ผู้เล่นสามารถเพาะพันธุ์และต่อสู้เพื่อรับเหรียญ AXS แล้วนำไปแลกเป็นเงินจริงหรือใน Sandbox และ Decentraland ผู้ใช้งานสามารถซื้อที่ดินแล้วปล่อยเช่าจัดแสดงงาน NFT หรือสร้างเกมของตัวเองแล้วเก็บค่าเข้าชมหรือขายของภายในได้ผู้สร้างคอนเทนต์สามารถออกแบบอวตารเสื้อผ้าอุปกรณ์แล้วนำไปขายเป็น NFT และได้รับส่วนแบ่งรายได้จริง ผู้พัฒนาเกมอิสระก็สามารถสร้างโลกจำลองที่มีระบบเศรษฐกิจของตัวเอง และใช้เหรียญที่เชื่อมต่อกับบล็อกเชนในการบริหารระบบภายในเกม เหตุใดนักลงทุนจึงสนใจเหรียญ Metaverse เพราะเหรียญ Metaverse มีการเติบโตตามเทรนด์เทคโนโลยี และความนิยมของผู้ใช้งานในโลกเสมือนโดยเฉพาะเมื่อบริษัทใหญ่ๆ เช่น Meta Facebook Microsoft หรือ Apple